ในร้านมีอะไรเกิดขึ้นบ้างโทรหาผู้จัดการแล้วกูจะโทรหาผู้จัดการทำไมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยฮะ อืมมัน ไอ้ที่นี่อีกคนหนึ่ง ขอไอ้ที่นี่ก่อนหลบหน่อยผู้หญิง โทรหาพ่อ <laughs> มึงก็อีกคนมันใช่ที่มึง นั่งไหมเวนออกไป อีกคนปะเนี่ย อีกอ๋อโทษโทษ ติดมือไปหน่อยโทษทีครับเอาเลยฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับผม <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันในเกม I am Part-time Worker นั่นเองนะครับก็คือวันนี้เราจะมาดูแลร้านสะดวกซื้อนะครับกับการสมัครเป็นพนักงาน Part Time ใช่เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีงานเลยครับเงินก็ไม่มีจะกินข้าวไอ้ตายเถอะผมเลยต้องออกมาหางาน Part-time ทำนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปทำงานกันนะฮะผมขอให้ทุกคนชูนิ้วชี้ขึ้นมาหรือนิ้วอะไรก็ได้ฮะกดไปที่ปุ่มไลค์สักคนหนึ่งทีขอบคุณมากฮะยังไงฝากด้วยนะกำลังใจล้วนๆเลยล่ะ <laughs> เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปเล่าในตัวเกมแล้วกันนะ My name is อ่ะ ปะอะไรวะอัปปะซูอ่ะ <laughs> อัมจัดอัลชื่ออีปะสือนะผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอ่ะฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้นะอะไรอิชินเกกิเกกิเกกิ <laughs> ถ้าเป็นทับศัพท์ญี่ปุ่นอังกฤษนี่ ผมตุยจริงๆเออฉันได้ยินที่นี่มันไม่ค่อยปลอดภัยนะแล้วก็ชาวบ้านที่นี่เหมือนพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับตลอดเวลาเลยเอาง่ายก็คือหมู่บ้านนี้ แม่งอันตรายฮะ <laughs> วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกเลยนะฉันได้ทำงาน Part-time อะนะเออเดี๋ยวฉันต้องไปแล้วล่ะไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะไปสายนะมาแล้วฮะ โอ้ ลุกมองไหน run ได้เดี๋ยวมีปุ่ม run เด้อ อู้บรรยากาศนี่ เป็นเมืองที่น่าขนลุกซะจริง นี่มันในญี่ปุ่นถูกไหม อ่า อ่าเราต้องไปร้านของเรานะครับทุกคนครับ แล้วร้านของเรามันไปทางไหนทางนั้นไม่น่าใช่ ตรงนี้ มีอะไร มืดไปหมด มันเป็นเกมร้านสะดวกซื้อจริงปะเนี่ย กูถามจริงก็คือบรรยากาศที่นี่คือแบบ ย่านการค้าที่เยอะมาก เฮ้ยมีคนเมาด้วยสวัสดีครับ ไอ <laughs> พี่เมาขนาดนั้นเหรอเอ้ยกูไม่เมากูแค่เดินไม่ตรงเฉยๆอ๋อขอโทษครับพี่โอเคไม่กลัวละมีร้านแบบอุ้ยนี่ร้านซูซีหรือเปล่านะ รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลย ตรงนี้มีร้านอะไรครับพี่อ่าโอ้แมน <laughs> นอนทำอะไรครับพี่เออเออ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> รู้สึกดูดเยอะไปหน่อย <laughs> ดีด <laughs> โอ้โอเคโอเคน่าจะเมาแหละครับผมเป็นย่านแบบการค้าเขาเรียกว่านะย่านท่องเที่ยวนะ สวัสดีครับโอ้โหหิวฟูไปเลยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เดี๋ยวชมโอเค มาเดี๋ยวเราไปทำงานสายโอเคนี่เป็นร้านสะดวกซื้อที่ฉันจะทำงานนะฉันต้องไปทักทายผู้จัดการก่อนอ่า มาผู้จัดการ อยู่ไหนร้านนี่โล่งมากเลย มีจักรยานจักรยานให้ ได้เลย ผู้จัดการอยู่นั่นแน่เลยสวัสดีครับผู้จัดการเอ้ยมีคนอยู่ด้วยอุดอืมเสียงดังกูตกใจหมดไอเวน <laughs> อืมสวัสดี เดินมาแล้วฮะ เดิน <laughs> อย่ามาต่อยกูหรือเปล่าเนี่ย manager ผู้จัดการเฮ้ยผู้หญิงไปทางหลังร้านแล้ว เธอเป็นคนหรือเปล่านะหรือว่าเธอเป็นโอ้คุณเองเหรอฉันรอคอยที่ได้ร่วมงานกับคุณอยู่นะ <laughs> ดีเลยใช่ผมเองครับตอนนี้ยังไม่มีลูกค้านะเอาว่าไปดูในร้านก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างก่อนที่จะเริ่มงานนะได้เลยครับผมเมื่อคุณพร้อมแล้วก็เข้าประจำตำแหน่งแล้วกันนะได้เลยได้เลยมา ได้เลยไอเฮีย ไอเฮียของร้านโอเคคุณมาที่นี่เมื่อคุณพร้อมได้เลยผมขอดู ร้านรอบๆก่อนแล้วกันนะครับไหนตอนนี้มีอะไรบ้างโอ้ยเฮียตกใจจัด <laughs> ไอ้เหี้ยกูเห็นภาพแล้วผู้หญิงยืนอยู่สวัสดีครับนีน่าฉันเดาว่าเป็นคนเป็นพนักงาน Part-time คนใหม่ใช่ไหมใช่แล้วครับวันนี้งานของฉันเสร็จแล้วแต่ฉันยินดีที่รู้จักกับคุณนะอ๋อมันเป็นเหมือนกาเป็นผัดนั่นใช่ไหมฮะก็คือผัดเช้าเสร็จแล้วผัดบ่ายผัดเย็นก็มาต่ออะไรอย่างนี้ยินดีที่รู้จักครับผมอืมแล้วก็จุดๆแดกไข่ปลาไปเออแล้วก็แดกไข่ปลาคืออะไร มีอะไรจะเล่าหรือเปล่าครับคุณผู้หญิงร้านนี้มันมีอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่ามันจะเป็นงานยากแต่ขอให้โชคดี <laughs> มันจะมีอะไรมาต้อนรับฉันหรือเปล่านะอืมแต่คุณผู้หญิงมีแฟนหรือยังจ๊ะมีแฟนหรือยังครับไม่กลับบ้านเหรอครับพี่เออกลับแล้วมีผัวแล้วโอเคครับไม่ยุ่งอ่ะ ประตูปิดซะด้วย อืมผัวพี่จะรู้ไหม โอ้แม่งร้านอีกแกไอเวน โอเคโอเคฉันจะปล่อยให้นายทำหน้าที่แคชเชียร์แทนนะอืมได้เลยครับผมเรื่องแคชเชียร์เนี่ยผมถนัดคิดเงินลูกค้านี่ไม่เคยพลาดสักกระบาทเดียวเออฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องไปจัดการนะเนี่ย เด็กใหม่มามึงไม่ <laughs> ไม่คิดจะมาอยู่สอนงานกันเลยไปทำงานที่ไหนนะอยู่กับคนใหม่ก่อนสอนเขาให้เข้าใจก่อนไอ้เวนอันนี้คือความในใจล้วนๆนะครับไม่มีอะไรหรอก <laughs> คือวันแรกฉันต้องอยู่คนเดียวเหรอนั่นไงปล่อยให้กูอยู่คนเดียวไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะอืมมันคืองานธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละโอเคงานง่ายๆนะจะให้คำแนะนำคุณทางโทรศัพท์เอ้ย ขอบคุณมากที่หลังไม่ต้อง <laughs> ไอเวนเอ้ยโอเคอย่างงั้นก็จัดการทุกอย่างเรียบร้อยนะได้ได้เลยครับพี่ เปิดประตูมึงจะดังไปไหนวะเนี่ยหูกูจะแตกไอเวน <laughs> มาก็จะเหลือเราคนเดียวแล้วครับในร้านแห่งนี้ อืมรอให้ผู้จัดการโทรมาโอ้โหโทรมาไอ้ เฮ้ย ลั่นเลยเฮ้ยได้ยินฉันไหมอ่ะได้ยินครับได้ยินครับครั้งแรกนะก็ถือเครื่องสแกนสินค้าไว้ในมือของคุณนะนะแล้วก็เมื่อลูกค้านำสินค้ามาให้คุณคุณก็แค่สแกนง่ายใช่ไหมโอ้โหโอเคง่ายมากแล้วเครื่องอยู่ไหนฮะไหนวะเครื่องสแกนไหนเครื่องสแกนกูอยู่ไหนฮัลโหลนี่หรือเปล่าเครื่องสแกนของฉันไม่ใช่สวัสดีครับผมอ่ารอลูกค้าหยิบของอ่าหยิบมาดีๆพี่หยิบมาดีเชิญครับผมวางได้เลยครับแหมพี่ซื้ออะไรฮะฮะอ่ามาแล้วไหนขออนุญาตสแกนอ่าฮะโอ้ยพี่ซื้อเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยขอบคุณมากครับโอ้ยลูกค้าที่ดีเดี๋ยวเอามาตีใครวะ เอามาตีใครวะไหนจะเจอลูกค้า <laughs> กูถือแฉลงกูถือแฉลงรอเลยอะไหนทำอะไรโอ้มาดูดบุหรี่ในร้านอืมแต่มันใช้ที่มึงไว้สัตว์เลย เอาแล้วมึงหายไปไหนมึงหายไปไหนเมื่อลูกค้าก่อปัญหาทำให้ร้านได้รับเรตติ้งแย่ต้องจัดการโอเคโอ้โหโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ครับมาเริ่มงานครับตอนนี้เป็นเวลาของเรานะจ๊ะมีคนมาละอยู่ตรงนู้นอ่ามีสองคนลูกค้าสองคนมีแฉลงกับเครื่องสแกนพร้อมวันนี้ผู้จัดการไม่อยู่เหมือนเช่นเคยอ่าดูเวลามีคอมเปิดคอมไม่ได้โอเคไม่เป็นไรไหนลูกค้ามาแล้วฮะสามคนเฮ้ยมีคนวิ่งมาด้วยเดี๋ยวโอเคอืมมันมาทำอะไรตรงนั้นวะน่ะฮะเดี๋ยว <laughs> ทำไมมึงไม่มาเข้าร้านวะฮะมายืนทำตรงนี้มันมันใช่ที่ออกกำลังกายไหมเฮ้ยไม่เอาที่อื่นไอ้เวนใครใครมากวนโอเคคิดเงินก่อนโอ้เก็บครับเก็บครับอืมสแกนสแกนสแกนขอบคุณมากไหนใครมาทำอะไรฮะพี่ยืนหาของอยู่หรือเปล่าคนไหนวะเอออ่ะอ่ะสแกนก่อนสแกนก่อนอือหือไอคนนี้ก็ซื้อเยอะใช้ได้เลยนะฮะไม่ธรรมดาขอบคุณนะครับพี่ที่ซื้อกันนะครับ มีใคร นี่ไอ้นี่วิ่งมาหลังร้านทำไมวะ เออ วิ่งมาหลังร้านทำไมวะ ไม่รู้เดี๋ยวต้องลงไปดูหน่อยละมันเป็นยังไง อืมขอบคุณมากนะพี่อืมขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวนะมีคนอยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ยมีคนอยู่นอกร้าน ดูบุหรี่นอกร้านเหรอ ใช่เปล่าเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่แปลกๆไอ้เหี้ยนี่แปลก เอา เอาไม่ใช่เหรอลบห้าร้อยโอเคขอโทษครับ โอเค อ๋อแค่ใส่ขอโทษขอโทษครับ อ๋อคุณไม่ได้ผิดอะไรใช่แค่ใส่ใส่กระมังมาในหัวเฉยไม่มีอะไรโอเคโอเคโอเคครับขอโทษครับ เดี๋ยว แล้วมึงมาทำอะไรในโกดังกูล่ะไอ้เวนเอ้ย เข้ามาได้ยังไงเนี่ยโอ้ย ให้ตายเถอะฮะ ซื้อของกันดีๆไม่ได้ใครกัน เฮ้ย ใครอยู่ในนั้นน่ะ กูได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนนอนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดเงินก่อนคิดเงินก่อน ไอเวนเอ้ย ใครมันนอนวะ อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาเจ้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มันใช่ที่นอนของมึงไหมไอ เวนกลับบ้านไปนอนบ้านไอ้เหี้ย แล้วใครมันมึงมาทำอะไรตรงนี้ ไอ้จะตาย แดกไข่ปลาไปเวน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจมาแล้วมาผมพร้อมแฉลงครับเจ ขอบคุณ โอ้อ่ะ thank you อะไรมึง มีปัญหาอะไรกูป่ะ ฮะ แล้วแต่ง แต่งตัวแบบ โอเคอ่ะอ่ะได้ได้พี่ไม่ไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงแต่งตัวไงก็ได้ซื้อของร้านผมได้หมดอะนะ อันนี้อะไร ซื้อของปะเนี่ยอะ โอเค โห มันก็แต่ง แล้วใคร เดี๋ยวนะขอตรวจสอบก่อนมีใครมาอยู่หลังร้านหรือเปล่าไม่มี เอ๊ะแล้วทำไม มันขึ้นบวกหนึ่งนะ อืมหรือผมจะคิดไปเองโอเคไม่เป็นไร สแกนก่อนสแกนก่อน อ่าขอบคุณมากฮะ อ่ะพี่เป็นยังไงเอาอะไร ซื้ออะไรพี่โอ้โห น้ำขวดหนึ่ง ฮะในร้านมีอะไรเกิดขึ้นบ้างโทรหาผู้จัดการแล้วกูจะโทรหาผู้จัดการทำไมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยฮะ อืมมัน ไอ้ที่นี่อีกคนหนึ่ง ขอไอ้ที่นี่ก่อนหลบหน่อยผู้หญิง โทรหาพ่อ มึงก็อีกคนมันใช่ที่มึง นั่งไหมเวนออกไป นี่คืออะไรไปนอนบ้านไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ย อีกคนปะเนี่ย อีกขอโทษโทษ ติดมือไปหน่อยโทษทีครับ เอ๊ะ ใคร มีคนมาอยู่ข้างหลัง มีคนอยู่หลังร้าน มึงเป็นใคร มาทำอะไร มา เขียนผนัง หาป้ามึงเหรอมันเลอะเทอะไอเวนมึงเห็นไหมเนี่ยโอ้ยแล้วมึงมาวิ่งอะไร ตรงนี้ไอชิบหาย มันใช่ที่ไหมโอ้ย ฮะเอามามาโจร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 จง มาปล้นกูเหรอ เออกูปล้นมึงก่อนเลยแล้วกันเอามาห้าร้อย <laughs> อะไรวะเนี่ยเออ เดี๋ยว แต่มึงอยู่ข้างล่างดีๆไม่เป็นหรือยังไง โอ้ย อะไรเกาหัวโอเคนึกว่าจะเอาอีกคน <laughs> นะ โอเคอ่ะลูกค้าคนนี้โอเคดูไม่บ่นอ่ะอืมใส่หน้ากากอ่าไม่เป็นไรพี่ กูหลบไงไม่โดนกูหรอกไอเวนหืมหืมหืมยังไงยังไง ไอเวนมึงยังไงหืมหืม มึงเล่นเบสบอลเหรอ อืมขอยอดซ้ำทีนึงเลย ไหนใคร มีคน หา ไอ้เจ๊ มึงทำเชี่ยอะไรมึงเนี่ยโอ้ยลงไป โอ้แต่ละคน อ้าวอ้าวไอ้ ยีดีเชียดอร่อยมึงจ่ายตังกูหรือยังไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะ เออร้านกูเละหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงกี่คน มึงกี่คนอะไรเนี่ย มึงทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยร้านกู อีนี่มันยืนทำอะไร ยืนทำอะไร ยืนทำอะไรมึง โอ้ยร้านเลอะเละหมดเลย มึงมาดูดบุหรี่ อะไรในร้านกูแล้วโอ้ย นะ สวัสดีครับพี่ คิดเงินก่อนคิดเงินก่อน ชิ้นที่สองชิ้นที่หนึ่งโอเคขอบคุณมาก ให้ตายเถอะเจอลูกค้าอะไรมากมายก็ไม่รู้ ไหนซูมสิอืมมานั่งเล่นคอมอะไรในร้านกูวะหืม เล่นอะไร อาร์ สิบแปด มึงเปิดคลิปโป๊ในร้านกูเหรอเนี่ยโอ้ย สรรหาเนอะ I am super hero super hero พ่อมึงสิมึงสัตว์ เป็นรู้หมดแล้วเนี่ยโอ้ย อันนี้อะไร มึงอย่ามึงอย่ายก ยกไปทำเชี่ยอะไรไอเวน ที่ตังของกูโอ้ย welcome welcome พ่อมึงอะเวนวันนี้มีแค่กูคนเดียวมึงใคร มึงเป็นใครโอ้ย ไอ้เหี้ย เออ โอเค มา ซื้ออะไร โอเค เอาอีกคนด้วยเปล่า <laughs> เออ อ่ะ อะไรวะเนี่ย มึงอะไรวะเนี่ยมึงอะไร
Part-time worker.
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคพี่วิ่งแค่วิ่งมาซื้อของเดี๋ยวเดี๋ยว มึงยกของไปไหนอะ
I am part-time worker.
อ๋อ <laughs> ขอโทษครับพี่พี่กำลังเก็บของใช่ไหมผมรู้ผมรู้โอเค เฮ้ยมีคนอยู่นู้น ใคร ข้างนอกเหรอ ไอสัตว์เอ้ยทุบหาพ่อมึงอะ โอ้ เอาอะไรแดกอีกแล้ว
I am part-time worker.
แดกไม่จ่ายตังค์มึงจ่ายตังค์ก่อนเออ จ่ายตังค์ก่อนพี่ โอเค เออ พังหมดพังหมดชีวิตกูเพนกวิน มีเพนกวินด้วย ทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย มึงอะไรเอาเอาโอเคแค่ใส่มาเฉยเพนกวิน ตีเพนกวินได้ไหม ตีไม่ได้เหรอะ โอ้ตีไม่ได้โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับมาเชิญครับพี่ โอ้ยทางเข้าร้านกูไม่ต้องเข้าประตูประตูกันแล้ว เข้าทางไหนก็ได้จริงๆไหนมีใครทำอะไรหรือเปล่า สแกนครับ อือฮึว่าเพนกวินแม่งมาอยู่ในห้องแอร์กูแน่เลยจริงๆ เข้าเข้า อ่ะเสร็จแล้วขอบคุณมากครับอ่าคุณตาค่อยๆเดินนะฮะผมว่าผมมีวิธีให้คุณตาเร็วขึ้นนะ เอออ่ะเร็วขึ้นหน่อยนะคุณตา เร็วขึ้นนิดนึงนะ <laughs> มาทำไมเนี่ยอ่ะ นี่อะไร มึงพังตู้กดเงิน ไอเวทเอ้ย พังหาป้ามึงเลย มาพี่มาสแกน โอ้โห มีคนไป นอนไถ เครื่องเย็นกูละ นี่คืออะไรเพนกวิน เฮ้ย กูจะอุ้มเพนกวินยังไงอะ เฮ้ยมันนอนที่อะไรตรงนี้ อะไรวะ เฮ้ยโจร อื
I'm part-time
มไม่ได้โจรแม่งอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย
worker.
เออ ใครบ่นอะไรกูอีก บ่นอะไรกูอีก
Worker.
ไอ้นี่เหมือนกัน บ่นอะไรกูบ่นอะไร อย่าบ่นกูกูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว
I am part-time worker.
เออ ไม่ไหวแล้ว ไหน มีใครอยู่ข้างหลัง ยืนอยู่ทำไมวะเอาในห้องอ่ะ อยู่ในห้อง อยู่ในห้องนี้ไอเวนห้องน้ำห้ามดูดบุหรี่มึงเห็นป้ายไหมอีสลัดเอ้ย เออไอ้นี่เหมือนกัน พังของกูนะเชี่ยอะไร อ้า มึงเข้าไปในห้องกูอีกแล้ว โอ้ย
Worker.
บอดเซฟห้องกูหาป้ามึงเหรอ เพนกวินเหรอเพนกวินนับไปเนี่ย มึงมาอีก
I am part-time worker.
ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยมึงตัวเชี่ยอะไร ออกไป เออแต่ละวันของกู ขอโทษด้วยนะฉันรู้นะมันเป็นวันที่ยากลำบากยากเชี่ยเลยแถวนี้มันเป็นอะไรกันวะผู้จัดการผมไม่เข้าใจเลยแต่ดูมันยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเชี่ยอะไรเออฉันก็จะไปพักร้อนเนี่ยคุณสามารถดูแลร้านได้สักหนึ่งเดือนไหม งานก็ไม่เคยจะสอนกูไม่เคยอยู่เหมือนดูแลกูปล่อยกูอยู่คนเดียวกูเป็นพนักงานใหม่ขอบคุณมากไอ้ผู้จัดการไอ้เวนเนี่ย <laughs> กูถือแฉลง กูถือทำไมกูถือแฉลงทำไมแล้วมันบังคับให้ผมถือด้วยนะ คืออะไร
I'm part-time worker.
โอเคโอเคกูลาออกจากงานนี้แน่นอน <laughs> ไอ้ จบ ผู้จัดการคือแบบไอ้เหี้ยวันแรกก็ไปทำธุระส่วนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ จะเตะไปไหนก็รู้แล้ววันนี้บอกว่าเดี๋ยวจะไปพักร้อนน่ะสักหนึ่งเดือนให้กูดูแลร้านแล้วเจอลูกค้า ปวดหัวขนาดนี้กู กูลาออกดิ <laughs> กูไม่อยู่แล้ว โอ้ นี่ปลดล็อกหูเยอะมากนะที่ยังไม่ได้ปลดล็อกแล้วใครมาเต้นหล่ำหน้าร้านก็ไม่รู้โยคะ โอ้เยอะมากจริงๆเยอะมากโอเคครับทุกคนครับไปกันบ้างครับ นอนในตู้ไอติมมีเวนเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะครับชอบเกมนี้ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กันเยอะๆนะครับนะจะได้รู้กันว่าสนุกสนานนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วนะฮะก็อยากจะให้มีความสุขกันทุกคนนะฮะอย่างน้อยก็อยากให้มีรอยยิ้มกลับไปบ้างนะหรือบางคนที่อาจจะไม่ได้หัวเราะอะไรขนาดนั้นแต่อย่างน้อยก็จะทำให้มีรอยยิ้มในมุมปากเกิดขึ้นได้ก็ผมก็ดีใจแล้วนะฮะก็ขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามาดูกันนะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆอีกมากมายในช่องนะฮะฝากกด subscribe ฝากกดแชร์นะกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากฮะ
กูได้กินความกลัวแต่ใจเดี๋ยวก็โดนกันคอโดนกันคอก็โดนกันคอโอ้ โดนเคยย้ำตายนายนายนายกูแปลงร่างได้นายนายนายมาป่าเดียวได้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 โอ้ โอ้โดนเคยย้ำตายนายนายนายกูแปลงร่างได้นายนายนายมาป่าเดียวได้